ไหลบัวนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เคยกินนะครับ บางพื้นที่ก็หายากนะครับบางพื้นที่หายากลุงโอ๊กก็ไม่เคยกินนะครับ วันนี้จะเอามากินให้ดูนะครับ เมื่อเช้าลุงโอ๊กเมื่อวานลุงโอ๊กทำ จรวโดงเอาไว้ กรอบกรอบ หวานหวาน กรอบเหมือนแตงกวา เมื่อวานลุงโอ๊คทำจวกโดงเอาไว้กินกะ กับไอ้นี่แหละ แต่ว่า ไม่ได้สื่อสารกับยายนะ ว่าจะเอามาทำคลิป ยายห่อไปกินข้าวที่ทำงานแล้ว <laughs> ก็เลยต้องมากินกับน้ำพริกปลากระป๋องนะครับ กรอบเหมือนแตงกวาครับ รสชาติ หวานๆนะครับ ปลาทอด ทอดปลาร้าครั้งเดียว ตัวเดียว กินตั้งแต่เย็นนะครับ ถึงเช้า กรอบอร่อยครับพี่น้อง อืม อร่อย อร่อยครับไหลบัว บางพื้นที่ไม่มีนะครับ เขาจะมีใยนะครับเขาจะมีใย นะครับ เขาจะมีเส้นใหญ่ ใครไปเจอตามตลาดนะครับลองซื้อไปกินดูนะครับอร่อยอร่อย ก้าง กินกับน้ำพริกกะทิ น้ำพริกกะปิเออน้ำพริกกะทินะครับ <laughs> โทษนะครับพูดผิดพูดถูก กินกันน้ำพริกกะทิอร่อยมาก กล้องมันตัดไปเองนะ กล้องมันตัดไปเอง หันไปอีกที เงยหน้าขึ้น กล้องดับ ลุงโอ๊กใช้กล้องคาเมล่ายังไม่ได้สมัครสมาชิกมันก็เลยดับไปภายในสามนาที ต้องคอยกดถ่ายใหม่อยู่เรื่อยนะครับสามนาทีต้องกดใหม่ เดี๋ยวต้อง มันยังสมัครไม่ได้ไม่รู้ติดขัดอะไรไม่รู้ มาหาวิธีสมัครสมาชิกก่อน เสียงนกกระปูดร้อง เมนูข้าวหมดจานเหลือแต่พริกแห้งพริกทอดนะครับ อร่อยอย่างชนิดแล้วจะเอาอย่างชไหนอีกบายบายปูนปูนสวัสดีครับ